สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะมาเพิ่มผู้ติดตาม Facebook นะคะ จะทำยังไงนั้นไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะให้ทุกคนนะคะเข้าที่ Google Chrome ค่ะ พิมพ์คำว่า เค เอ็ม เอ็ม ลบ ที เอช ค่ะ เมื่อเข้ามาหน้านี้นะคะ ให้กดลิงก์แรกเลยค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่มีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ สามารถเข้าสู่ระบบได้เลยค่ะ ส่วนใครนะคะที่ยังไม่มีสมาชิกนะคะ สามารถสมัครสมาชิกได้ตรงนี้เลยค่ะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกนะคะ ก็จะมีชื่อผู้ใช้อีเมลนะคะ ที่ใช้ทั้งอีเมลที่เฟซขึ้นเองได้ แต่มี เอ่อขอแค่มีที่อยู่อีเมลนะคะ แล้วก็สา-สามารถใช้อีเมลจริงก็ได้นะคะ อ่า แล้วก็รหัสผ่านค่ะ จากนั้นให้ติ๊กสองช่องนี้นะคะ แล้วก็สมัครสมาชิกได้เลยค่ะ อ่า เนื่องจากที่เรามีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่ระบบเลยค่ะ อ่า เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ หน้าเว็บก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ก็จะมีทั้ง Facebook Instagram TikTok YouTube Telegram Twitter ค่ะ ที่เราสามารถใช้คำสั่งซื้อได้นะคะ ค่ะ วันนี้เราจะมาเพิ่มผู้ติดตาม Facebook นะคะ ก็เลือกไปที่ Facebook ค่ะ เลือกที่หมวดหมู่ค่ะ เป็นเพิ่มผู้ติดตาม ของเราเป็นเพจนะคะ อืม แล้วก็บริการค่ะ เลือกอันไหนก็ได้เลยค่ะ มีให้เลือกมากมาย ขอเลือกเป็นอันแรกก็แล้วกันค่ะ อ่า และนี่นะคะก็คือคำแนะนำค่ะ ทุกคนต้องอ่านนะคะ อย่าข้ามเด็ดขาด เพราะตรงนี้สำคัญมากๆค่ะ เพื่อผิดพลาดประการใดนะคะ อ่า ต่อไปเราไป Copy Link กันเลยค่ะ Copy Link หน้าเพจนะคะ หรือหน้า Facebook ของตัวเองได้เลยค่ะ อ่า แล้วนำลิงก์มาวางค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เลือกปริมาณค่ะ เอาสักหนึ่งร้อยก็พอค่ะ อ่า เวลาเฉลี่ยอยู่ที่หนึ่งชั่วโมงนะคะ ราคาเข้าบริการอยู่ที่ ยี่สิบสอง บาทค่ะ กดคำสั่งซื้อได้เลยค่ะ อ่า เมื่อสั่งซื้อแล้วนะคะ ระบบก็จะขึ้นเป็นสีเขียวๆอย่างนี้ขึ้นมาแสดงว่าคำสั่งซื้อของเรานั้นสำเร็จแล้วนะคะ สำหรับใครนะคะที่เอ่ออยากเติมตังเข้าสู่เว็บนะคะ ก็จะมีบริการให้เติมตังทั้งหมด หก รูปแบบนะคะ ก็จะมีทั้งสแกน คิว อาร์ Code ค่ะ โอนเงินแนบสลิปนะคะ True Money Wallet อั่งเปา Wallet ค่ะ Crypto Perfect Money ค่ะ เพื่อนๆสามารถเลือกบริการการเติมเงินได้เลยนะคะ อ่า ต่อไป ตรงนี้นะคะคือประวัติการสั่งซื้อของเรานะคะ อ่ะ ตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่ค่ะ นี่ และนี่นะคะคือบริการของทางเว็บนะคะ ก็จะมีให้เลือกมากมายนะคะ ทั้ง Facebook YouTube Instagram นะคะ มีให้เลือกแบบเยอะมากๆเลย เพื่อนๆสามารถมาเลือกตรงบริ บริการตรงนี้ก็ได้นะคะ เพียงแค่สมมติว่าเพื่อน เอ่อ เลือก TikTok เพิ่มแชร์นะคะ ก็มาติ๊กตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็เลือกได้เลยนะคะ ก็จะมีเรทราคาให้นะคะ อืม ตามนี้เลย อ่ะ ต่อไป ตั๋วช่วยเหลือนะคะ เอาไว้ร้องขอนะคะ เรื่องคำสั่งซื้อการชำระเงินค่ะ ในกรณีที่อยากเติมเงินหรือเงินไม่เข้าหรืออยากยกเลิกออเดอร์นะคะ สามารถมาร้องขอตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็จะมีไลน์ไว้ให้สแกน คิว อาร์ Code นะคะ เผื่อกรณีที่แบบอยากแจ้ง แอดมินแบบด่วนๆนะคะ ก็สามารถคลิกตรงนี้ได้เลยค่ะ อ่ะ สำหรับใครนะคะที่มีเพื่อนเยอะๆนะคะ สามารถ Copy Link ของตัวเองนะคะ และส่งให้เพื่อนๆได้เลย อัตรา ค่าคอมอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ การจ่ายอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทต่อคนนะคะ อ่า หน้าตาของเว็บไซต์เราก็จะประมาณนี้เลยนะคะ อืม อ่ะ เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าเพจตอนนี้เรายอดเด้งขึ้นหรือยัง อ่า ค่ะ ตอนนี้ยอดของเรานะคะ ก็กำลังเด้งขึ้นเรื่อยๆนะคะ พยายามกดรีนะคะ อ่า เมื่อกี้เจ็ดสิบ แปดสิบแล้วค่ะ ยอดกำลังเด้งขึ้นเรื่อยๆ แสดงว่าคำสั่งซื้อของเรานะคะ สำเร็จเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ ค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ เราจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนี้นะคะ ค่ะ ถ้าใครที่แบบเอ้ยอยากให้ปั๊มนู่น อยากให้สอนปั๊มนะคะ สอนปั๊มพวก Facebook หรือว่า TikTok YouTube นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็หากพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วย สำหรับวันนี้ขอขอบคุณมากๆค่ะ